ฮัลโหลครับป้าครับ อันนี้ข้าวแช่ร้านชื่ออะไรครับ
แม่ออนจ้ะ
แม่ออนนะครับ ดั้งเดิมเปิดนานยังครับ
ค่ะ
เปิดมานานยังฮะ
นานแล้วจ้ะ
เปิดนาน
ถ้าขายเองก็เกือบสี่สิบปีแล้ว
อ๋อครับ ผมนึกว่าเปิดตั้งแต่เช้า
เมื่อก่อนยายขายอยู่
<laughs> นี่ถ้าป้าบอกเปิดตั้งแต่เช้าแปดโมงแล้วนี่ฮาเลยนะ
อืม
ครับผม ก็มีอะไรบ้างครับข้าวแช่จะมีข้าว
อันนี้เป็นปลาหวาน
ข้าวนะครับ อันนั้นปลาหวานนะครับ
อันนี้กะปิ
อันนั้นกะปิทอด
อันนี้ไชโป๊
อันนั้นหัวไชโป๊นะฮะ แล้วคนเนี้ยครับ อันนี้ อันนี้ลูกสาวหรือเด็ก เด็กที่ร้าน
เด็กเก็บมาเลี้ยง
เด็กเก็บมาเลี้ยงนะฮะ จะเก็บอย่างนี้เก็บได้ที่ไหนอะป้า
แถวกองขยะเยอะ
แถวก็ ก็นอกจาก อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นข้าวแช่นะครับ
น้ำตาลโตนด
ใส่น้ำแล้วเดี๋ยวเขาจะมีตักน้ำใส่นะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับ
อันนี้เป็นปลาหวาน
มาครับข้าวแช่ครับข้าวแช่ ก็จะมีเนี่ยครับ ไอ้เจ้านี้คือกะปินะครับ กะปิหวานนะครับ วิธีการกินข้าวแช่ที่ถูกเขาบอกให้กิน กับคำ ข้าวคำ อืม อ่า เจ๋ายัง ตามด้วยต่อมาครับ มาลองปลาหวาน ไม่ปลาหวานแล้ว อืม
อืมอร่อยอยู่นะ หวานหวานหวานเหมือนกัน
ไม่ไม่กินตรงนี้ได้พี่
นะคะลูกกระโปรงอยู่บ้าน
อืม
พี่รอนบอก
อันนี้มันแข็ง
พี่รอนบอก
ที่บ้านมันเหี่ยว อ่ะ อันสุดท้ายอันสุดท้าย อันนี้เขาเรียกว่า หัวไชโป๊นะครับหัวไชโป๊ โป๊หวาน ก่อนครับตามด้วยข้าว อืม อร่อยครับ แต่เที่ยวนี้จะลองสามอย่างพร้อมกัน ครับ อืม อร่อยแบบครับ ไม่ทันใจ อือเลิศมาก เรียบร้อย <laughs> ครับ